เอาหน้าน้องชาย มันไม่เจ็บหรอกนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้แหลกไปเลย เป็นไง สะดวกใช่ไหมล่ะ ไหนลองพูดคำหนึ่งสิเด็กถุงยางแตก ขอบคุณมากพี่ ที่ตอกสดๆเนอะไอ้คุยแม่ไอ้สัตว์ด่ากูเก่งเนอะไอเด็กเปรต
อุ๊ย เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ กูไม่เห็นทางตาเลยนะดับทองชั้นยึดเอ้ย
เออโคตรเหี้ยเลย มึงรู้ไหม กูโดนเจ๊กูเนี่ยตอกสดๆเลยไอ้สัตว์
ยินดีด้วยนะอีดอกที่มึงโดนเจมึงเนี่ยตอกสดๆเลยนะไอสัตว์แต่ชอบนะที่มึงเรียกว่าอีแก่แล้วก็อีดอกทอง เอ๊ะโอเค แล้วก็กูจะปีนไปนะคะแล้วก็ แล้วก็เอ๊ะ ไว้ตายกูสูงละแค่10เอง นึกดูแล้วกูจำได้นะว่ามึงเรียกกูว่าอีดอกทองหน้าสตีนกูได้โอกาสมึงทีนะขอโทษกูเดี๋ยวนี้สัตว์
ทำไมผมต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเธอเหมือนกะหรี่หน้าสตรีน
แม่มึงตายเอ๊ะ หรือว่ามึงอยากจะโดนกูตอกสดๆให้อีก
แบบนั้นมันโหดร้ายอ่ะ
หรือว่ามึงอยากจะโดนไอ้นี่ที่ตูดฮะขอโทษกู
<laughs> ขอโทษครับครูกะหรี่หน้าส้นตีนเลย มาแล้วกูพร้อมที่จะต่อสดๆมึงแล้วนะอีพวกกะหรี่หน้าสตรี
โอเค เรามีไม้จิ้มตูดอยู่ พวกแกไปเอาไม้มา เพราะว่าเราเป็นสันติสุขของซูเปอร์ฮีโร่ กูน้ำหน่อยนะ พวกมึงไม่ช่วยกูเลยเหรอให้อีกะลีน่าส้นตีน กูไม่ช่วยดีกว่านะไอ้เหี้ย
อีสัตว์เลยอาจจะเองตัวเอง ขอตกสดๆหน่อยนะ
อีพวกกะหรี่นะสตีน
ฮะ
มึงหยุดทำผัวกูซะอีเวนเลย มึงหยุดไม่ได้
เอ้า เจ๊เจหนูขอถามเลยนะ คือหนูไม่อยากโดนตอกสุดๆแล้ว เพราะว่า หนูไม่อยากโดนอีก
เยี่ยมเลยพี่สาว
อ้าว อีน้องชายเวนมึงไปอยู่กับพวกกะหรี่นักสตรีแล้วมึงยังเป็นตุ๊ดอีกนะไอสัตว์เลย
เอาล่ะกูจะจัดการคนไหนก่อน
เบอร์ 2
เยี่ยมเลยมึงดูให้ดีๆนะ เงียบเอาไปแดกอีตอแหล
จะไปไหน เธอเขาโอเคนะ ตัวเองอะโอเค แต่เขาไม่โอเคนะ อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยไอสัตว์มึงเจอกูหน่อยเย้ โอ้ยไอสัตว์กูทำมาตั้ง100 ปีแล้วนะ แต่มันยังพังอีกนะไอสัตว์เอ้ย ฮะ
เอาตีกูไปแดก ชื่อสวยมากแม่ว้าย
ชิบหายแล้ว เอาปืน ขอโทษนะตัวเอง พอดีเขารักเธอเกินไปหน่อยนะ ขอโทษ เอาไปแดกซะไอ้สัส
ไอสัตว์เล่นกุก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 
เสีย ชิบหายแล้ว ไม่นะ ไม่นะเพื่อน ขอโทษนะตัวเอง รับรองเนี่ยหน่อย เอ๊ะเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่นะซิลิโคนกูซิลิโคน
มึงน่าจะไม่ต้องใช้ซิลิโคนนะอีเด็กน้อยหำแตก เพราะว่ามึงอ่ะ กูจำได้ว่ามึงอ่ะ กูจำได้ว่ากูฆ่าแม่มึงไปอ่ะ เอาว่า กูไม่รู้ว่ากูฆ่าไปทำเพื่ออะไรก่อน ชิบหายเลยไอ้สัตว์โอ๊ยขากูขากูเดี๋ยวไอ้ขากูขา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 อะ
มึงไม่ต้องร้องหาแม่มึงนะไอสัตว์
ขอพูดคำหนึ่ง